วันนี้ จะไปส่งเค้กไร้แป้งให้ลูกค้าแถวๆรามอินทรานะครับเป็นเค้กไร้แป้งนะครับอันนี้ก็เป็นเค้กส้วมไร้แป้ง โกโก้ไร้แป้งอินทผลัมไร้แป้งนะครับ ก็พอแลกค่าน้ำแต่ค่าไฟคงไม่ไล่ธรรมดาช่วงเดือนธันวาปลายปีเนี่ยจะมีออเดอร์เข้ามาเยอะแต่ปีนี้ยังเงียบๆอยู่นะครับออเดอร์เข้ามาได้นะครับล่วงหน้าวันเดียวทำทางนะครับ <laughs> วันนี้ดีใจได้ออกนอกบ้าน แต่ก็ไม่ประมาทกาดไม่ตก <laughs> ลูกค้ารอความอร่อยอยู่แล้ว แล้วเราก็ถึงจุดหมายปลายทางนะครับเนี่ยครับ ลูกค้าประจำ สั่งแล้วก็สั่งอีก ค่ะ เสียงเจ้าเจ้าอยู่ในบ้าน นักเขาบ่ายโมงตรง หนูจะให้สบู่อะไรพี่เขาแถมสักครู่นะครับ เอาไปวางก่อนก็ได้เดี๋ยวแถมสบู่ของขวัญปีใหม่
อ๋อขอบพระคุณ
สบู่สมุนไพรธรรมชาติแอนเองนะครับ
อ๋อ
handmade ทำเองของผมมีอย.
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับครับแอลกอฮอล์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่อ่ะ
ขอบคุณครับ
ก้นพกง่าย <laughs> ค่ะ
ใช่ดีมากกระทัดรัดสวยด้วยอ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เฮงเฮงเฮงรวยรวยนะครับ นี่ <laughs> ดีใจมากวันนี้ขายขนมได้เค้กเลยแป้ง1,650ขายขนมบ้างขายสบู่บ้างแต่วันนี้ได้ตั้ง1,650ชีวิตมีความสุขเหลือเกิน หลังจากจับเงินแล้วก็ต้องฉีดแอลกอฮอล์นิดนึง <laughs> เพื่อความปลอดภัย <laughs> ดีใจ แล้วได้ออกนอกบ้านด้วย <laughs> เฮ้ยไม่ต้องอิจฉาเองไม่ต้องอิจฉาเอง <laughs> อยากรวยต้องขยันนี่เขาบอกว่าอยากรวยขยัน เหนื่อยนักก็พัก หนักก็วางว่างก็เที่ยวเดี๋ยวก็แก่ตอนนี้ยังไม่แก่ตอนนี้เบญจเพส <laughs> อย่านอนตื่นสายอย่าไอทำเกียงอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา <laughs> สุดยอดสุดยอดเลยโลกเพีย <laughs>